จะพาท่านผู้ชมไปติดตามนะครับ กิจกรรมดีๆ รวมไปถึงงานที่จะกำลังจัดขึ้นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาอยู่ในขณะนี้ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์กันไปในตัวด้วยเลยนะครับ โดยกรมพัฒนาชุมชนได้ร่วมกับจังหวัดสงขลาเปิดงาน OTOP ภูมิภาคนะครับ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีการยกขบวนสินค้า OTOP คุณภาพกว่า สามร้อย บูธมาจัดจำหน่าย เพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางการค้า และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง ไปติดตามครับ เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอำพลพงษ์สุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านเป็นประธานในพิธีเปิดงาน OTOP ภูมิภาค ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีนะครับ ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยมีนายสุรศักดิ์อักษรกุล รองอธิรองอธิบดีนะครับ กรมการพัฒนาชุมชน นายกิติพลเวชกุล ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน นายวรงค์แสงเมือง ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิสาหกิจชุมชน นายจรัญอินทศะพัฒนาการจังหวัดสงขลา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และภาคเอกชนให้การต้อนรับและเข้าร่วมงาน ภายใต้มาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดครับ นายวรงค์แสงเมืองผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิสาหกิจชุมชนเปิดเผยว่า กรมการพัฒนาชุมชนได้รับมอบหมายจากกระทรวงมหาดไทยให้รับผิดชอบในการดำเนินงานโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงได้มีการดำเนินการจัดงาน OTOP ภูมิภาค เพื่อเป็นการสืบสานการใช้ทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการพัฒนาสินค้า OTOP เพื่อเป็นการเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านผลิตภัณฑ์ หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือว่า OTOP นะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้ครับทรัพยากรที่มีอยู่จากภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นการเชื่อมโยงผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและชุมชน สู่ตลาดในระดับภาค เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ผู้ผลิตและผู้ประกอบการ OTOP ได้เรียนรู้ทักษะด้านการบริหารจัดการและตลาด ซึ่งการจัดงาน OTOP ภูมิภาคในครั้งนี้ครับ มีเป้าหมายดำเนินการจัดงานจำนวน ห้า ครั้งใน สี่ ภูมิภาคได้แก่ จังหวัดพังงา จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดสงขลา จังหวัดตาก และจังหวัดกำแพงเพชรครับ สำหรับการจัดงาน OTOP ภูมิภาคจังหวัดสงขลาดำเนินการภายใต้แนวคิด OTOP ภูมิภาค สองพันยี่สิบสอง OTOP Shopping Week สุขทวีคูณครับ เพิ่มพูนเศรษฐกิจชีวิตดี happy ทั่วภูมิภาค มีผู้ผลิตนะครับผู้ประกอบการ OTOP เข้าร่วมในการจำหน่ายสินค้าจำนวน สามร้อย บูธ กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ OTOP ระดับ หนึ่งถึงห้า ดาวจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ บูธ และอาหารชวนชิม สามสิบ บูธครับ การสาธิตกระบวนการนำทรัพยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาพัฒนาเป็นสินค้า OTOP โดยศิลปิน OTOP จำนวน สี่ รายครับ และมีกิจกรรมส่งเสริมการขาย การแสดงศิลปวัฒนธรรม มินิคอนเสิร์ต ของศิลปินดารานักร้อง และการจับฉลากชิงรางวัล เพื่อเป็นการเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนมาร่วมกันอุดหนุนสินค้า OTOP ตลอดจนประชาสัมพันธ์การจัดงาน OTOP ภูมิภาคเนี่ยนะครับ ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น โดยคาดว่าจะมียอดจำหน่ายสินค้าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งทำให้เกิดการหมุนเวียนของระบบการเงินและเศรษฐกิจฐานราก เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ และสร้างอาชีพให้แก่พี่น้องประชาชนครับ นอกจากนี้ทางกลุ่มผู้ประกอบการ OTOP จำนวน สามสิบสี่ รายก็ได้ร่วมบริจาคสมทบทุน กองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตน์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ รวมเป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทให้กับทางจังหวัดสงขลา เพื่อที่จะนำไปช่วยเหลือนะครับ เด็กก่อนวัยเรียนที่ครอบครัวยากจน และด้อยโอกาสในชนบทให้ได้รับการพัฒนาอย่างทั่วถึงครับ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของนายสุรศักดิ์อักษรกุล รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกันครับ
ชนนะครับมาจัดงาน OTOP ภูมิภาคนะครับตามกรอบงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดนี้เป็นจุดแรกนะครับที่เราเลือกที่นี่นะครับก็เนื่องจากสถานที่แห่งนี้มีความพร้อมนะครับอันที่สองก็คือว่าที่นี่นะครับผู้ประกอบการเนี่ยเขามีการจัดอยู่เป็นประจำและก็มีลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ OTOP อยู่แล้วกับเรื่องเนื่องจากท่านผู้ว่านะครับท่านให้ความสำคัญทั้งในเรื่องของการป้องกันโรคและก็การดูแลด้านเศรษฐกิจไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นการจัดงานที่นี่นะครับเราใช้มาตรการเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันโรคโควิดอย่างเข้มข้นผู้ประกอบการทุกคนที่จะเข้ามาขายนะครับต้องตรวจโรคมาก่อนนะครับตรวจวัด เอ ที เค ตรวจเรียบร้อยถ้ามั่นใจถึงมาได้และก็ในระหว่างงานนะครับก็มีการตรวจอีกเพราะฉะนั้นเราเข้มข้นมากสำหรับผู้ที่มาชมงานนะครับก็มีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับและก็จัดให้เว้นระยะห่างสิ่งสำคัญก็คืออยู่ในงานตลอดเวลาต้องสวมหน้ากากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยความมั่นใจในเรื่องของโรครับรองได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่สองก็คือเราจัดงานเนี่ยเรานำผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้า OTOP มาจากทั่วประเทศและก็มีทุกประเภทผลิตภัณฑ์ คนใต้ไม่ค่อยเห็นเรื่องผ้าไหม มางานนี้ท่านจะเห็นผ้าไหมที่หลากหลาย และก็ราคายุติธรรมนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีของใช้ของกิน และก็เครื่องประดับต่างๆ ซึ่งทางใต้ไม่ค่อยมีท่านถ้าท่านมาในงานนี้ ท่านก็จะได้ผลิตภัณฑ์ครบทุกอย่างที่ท่านต้องการนะครับ และที่สำคัญที่สุดเราจะได้เห็นพัฒนาการของจังหวัดต่างๆ ว่าเขาทำสินค้าเนี่ยพัฒนากันไปถึงไหนแล้ว อันนี้ก็จะเกิดประโยชน์กับผู้ประกอบการ OTOP ของพี่น้องในจังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงในทางภาคใต้โดยตรงนะครับสำหรับงานของเรานะครับ เราจัดตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าท่านมานะครับยินดีนะครับ และรับรองเรื่องมาตรการในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย สินค้ามีคุณภาพนะครับ ราคายุติธรรมนะครับ ถูกกว่าที่อื่นแน่ๆ เนื่องจากว่าตอนนี้ผู้ประกอบการนะครับไม่มีช่องทางจำหน่ายที่อื่นเลยนะครับ จังหวัดต่างๆเนี่ยเขาก็ยังไม่เปิดให้จัดงาน เพราะฉะนั้นถือว่าพวกเราพี่น้องชาวจังหวัดสงขลานะครับ โชคดีนะครับที่ท่านผู้ว่าได้ให้โอกาสอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับ ทุกท่านให้มาเที่ยวชมงาน OTOP ภูมิภาคในครั้งนี้ครับ
อย่าลืมไปเที่ยวชมงานกันนะครับ OTOP ภูมิภาคสงขลา ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ศูนย์ประชุมมอหาดใหญ่นะครับ